สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องตัวนี้นะครับเป็น Panasonic นะครับ Lumix นะครับ DMC FS42 นะครับ ก็ body โดยรวมก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่มีแตกหักใดๆนะครับการทำงานเต็มระบบจอเห็นได้ชัดเลนส์สวยใสนะครับมีสายคล้องข้อมือนะครับแล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็น Memory Card ให้นะครับ Memory Card นี่ 16 จิกเลยนะครับที่ผมแถมให้นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแท้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แถมให้ไปนะครับ ก็วิธีการเปิดกล้องก็คือกดตรงนี้นะครับเลื่อนมานะครับ เปิดขึ้นมานะครับก็ ถ้าเขาให้ตั้งค่าวันที่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปตั้งได้นะครับถ้าไม่ตั้งก็กดยกเลิกได้เลยนะครับ ตามปุ่มที่เขาบอกนะครับอันนี้ก็เป็นโหมด auto นะครับเพื่อนๆ ตัวเลขตัวนี้ที่ขึ้นมาคือรูปที่เราจะถ่ายได้นะครับ 3,000 กว่ารูปเลยนะครับ เมม 16 จิกนะครับถ่ายได้หลายรูปเลยนะครับ การซูมเข้าซูมออกก็ปกติดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ติดขัดใดๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถ่ายนะครับตัวนี้จะเป็นโหมด auto นะครับกล้องก็จะหาระยะโฟกัสจับอะไร ว่าเป็นการถ่ายในโหมดไหนให้เองเลยนะครับถ้าหันไปหาคนก็จะเป็นโหมดการถ่ายคนนะครับ วิธีการถ่ายนะครับกดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องจะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วก็กดย้ำลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ในโหมด auto นะครับก็จะมีการตั้งค่าแฟลชอัตโนมัตินะครับกับปิดแฟลชนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับมาคำว่าโหมดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับคำว่าภาพปกตินะครับตัวนี้จะสามารถเปิดปิดแฟลชได้เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ เราจะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ แฟลชก็ทำงานปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ก็ถัดมานะครับตัวนี้จะเตือนว่าแบตอ่อนนะครับ เดี๋ยวจะชาร์จแบตไปให้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูโหมดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นโหมด SCN นะครับ กดเข้าไปคำว่าเซตนะครับก็จะเจอพวกโหมดถ่ายบุคคลนะครับอันนี้ก็จะถ่ายผิวนวลนะครับ พวก ถ่าย วิวทิวทัศน์นะครับทะเลสัตว์เลี้ยงอาหารอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับหลายโหมดให้เลือกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราเอาโหมดไหนก็กดตรงกลางเข้าไปเลือกเลยนะครับ ส่วนถัดมาอีกก็จะเป็นโหมดถ่ายวิดีโอนะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ กดเหมือนถ่ายรูปเลยนะครับเพื่อนๆ ในการถ่ายวิดีโอจะไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ซึ่งเป็นปกติของกล้องรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเพื่อนๆถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยก็กดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับ กล้องก็จะทำการบันทึกไว้ให้นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับจะเอาไว้เลื่อนดูรูปภาพนะครับ เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ ก็ สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับ โดยพิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวรูปที่ผมถ่ายผมจะแนบไว้ในโพสต์ให้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ถ่ายรูปเลนส์กล้องก็จะปิดเข้าไปนะครับ แต่ยังสามารถดูรูปภาพได้ต่อนะครับ ถ้าเราจะมาสู่โหมดถ่ายรูปนะครับ ก็เลื่อนมาฝั่งขวามือนะครับ เลนส์กล้องก็จะยื่นออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าไว้ที่โหมดอัตโนมัติไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม นะครับ พวกลบรูปภาพนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเข้าสู่โหมดเมนูนะครับ พวกเซตค่าต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าเวลาวันที่ภาษาอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดแฟลชนะครับ ตัวนี้เป็นถ่ายมาโคร ตัวนี้เป็นตั้งเวลาถ่าย ส่วนตัวนี้เป็นบวกลบชดเชยแสงนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ ก็ ให้เพื่อนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน IG นะครับ หรือว่า พวก YouTube หรือว่าใน Google นะครับ จะมีหลายท่านได้รีวิวไว้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็สภาพสวยนะครับ ทำงานเต็มระบบนะครับ จอเห็นได้ชัดเลนส์สวยใสนะครับเพื่อนๆ สภาพก็ถือว่ายังดีอยู่เลยนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ